ดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่ป้ายรถไฟฟ้าอยู่ในอันปารีสละอันนี้ ร้านขายของขายของเต็ม ขายของเอเชียเด้อจ้ะ มีทุกอย่างสากกระเบือยันเรือรบอยากกินหยังอยู่นี่ บรรยากาศ ตึกสูงๆ ตึกงามๆ อยู่ในปารีสจ้าตรงนี้ ในปารีสแล้ว ตรงนี้เขาเอิ้นปารีส 13 จ้า ปารีส 13 ไชน่าทาวน์จ้ะ นี่ซื้อป้ายรถ กำลังอันพากันดีใจสิได้รถสายใหม่ รถไฟฟ้าสายใหม่ สายนี่แหละจ้ะ Porte de Sucy T9 อันนี้เป็นตู้ซื้ออันบัตรรถ ติเก้รถเนาะ บัตรขึ้นรถลาเขาน่ะจ้ะ ต้องมาซื้ออยู่ตู้ตรงนี้ นี่ ซื้ออยู่ตู้ตรงนี้ หม่องซื้ออันนั้น หม่องซื้อบัตรขึ้นรถ เป็นแบบนี้จ้ะ ตอนนี้เขายังบ่เปิดเด้อจ้ะ เขายังปิดอยู่ ตรงนี้คนจะเพ่นพ่านแน่ เป็นตลาดในปารีสเลยจ้ะ ผู้คนอาจจะหลายแน่ แถวนี้ รถลาผู้คนจะหลายจ้ะ เพราะว่ามันเปิดไอ้ร้านเอเชียเต็มจ้ะ ข้างบนนี่ก็จะเป็นไอ้ไชน่าทาวน์จ้ะ ข้างบนนี่เป็นไชน่าทาวน์นี่จ้ะ เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ก็จะเป็นตลาดไอ้พวกเอาผักเอาผลไม้เอาผักเอาอิหยังมาขายจ้ะแถวนี้ คนต่อคิวเข้าซื้อของ เบิ่งตึกในคุ้ม 13 ในปารีส 13 สูงคัก สูงสุดเท่าใด 30 เท่าใดชั้นพ่อมึง 32 บ่ 32 ชั้น สูงสุด 32 ชั้น พู้น สุดปลายดอแด้ ในปารีส 13 คนเอเชียหลายสุดอยู่นี่ หลายคัก พายคือเก่าล่ะจ้าของ มาว่าสิบ่เอาหยังอันเด้ พายคือเก่า มื้อนี้หนาว หนาว หนาวคัก ถ่าแมคโดคือเก่าจ้ะ มาถ่าซื้อแมคโดคือเก่า เห็นบ่ ร้านขายสิ่งขายของ ขายของเอเชียจ้ะ เต็ม ถ่าอันแมคโดให้ลูก เฮ้ย หิมะตกกะตกจ้ะ หิวกะหิว ได้ซองวิชนี่ได้ อันนี้ได้ซื้อบางอย่างนี่นะ ต่อคิวซื้อ เบิ่งแหน่ <laughs> บรรยากาศ บรรยากาศจ้ะ หิมะตก หิมะตก หิมะกำลังลง เบิ่งจ้ะ สวยงามตึก รถลากะแล่นอยู่คือเก่า หิมะโปรยหน่อยๆ จ้ะ อันเด้ แบกคือเก่าจ้ะ ได้ปลา ได้บักส้ม ได้บักพริก ได้หน่อไม้ แมคโดให้ลูกอีก หิมะ จักหิมะจังไดบุ พอปล่อยๆ นี่ล่ะ <laughs> ว่ามันมี หิมะคักหิมะแน่ พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องจ้า หิมะ หิมะพุ้นน่ะ เทิงภูเทิงพาย หิมะฝนมันบ่นั่นปานใด มันบ่หลาย ตกลงมามันเปียกนะ มันเป็นฝนนะ พุ้นน่ะ รอเข้าไปประตูรถเขาจะออก รถเขาสิออกมา เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเปียกเบิด เออ เปียกเปียกเปียกหิมะ ทางเข้าบ้านแล้วจ้ะ พุ้นน่ะ ขูลงมา กำลังขู โอ้ มาฮอดบ้านขูเต็มเลยจ้ะ เบิ่ง